เอาครับพอดีกำลังกินเขากับมาเลยครับ ห้องห้องห้องดังครับสภาพ เนาะ
เอา เอาจวดดู
นี่ ขนาดว่าดี เห็นว่า ยานอีต่อ พอมันเคยวานอีต่ออยู่ เฮ้ยโอ้ปลา
อุ้ยเจ๊
โดดขึ้นมาเมื่อกี้นี่ ปลานิ่นหน่อยหรือปลาไงปลาขาวกับบูจัก
เอ่อไปเนี่ย
เฮ้ยปลาปลาโคตรอีกแล้วสอง
ปลากด
กับปลานิ่นตัวนึง
กดเป็น
ปลาโคตรดีบ่ ของเฮียอีกเนาะปลาโคตรตัวเท่านี้ ตัวใหญ่อุ้ย หลายตัวอยู่ <laughs> เป็นตัวเดียวเลย สามตัว เดี๋ยวนะ ปลานี่ไหม ปลานี่ออกก่อนเหรอ ปลานี่เอาไว้ที่หลัง เดี๋ยว
ครั้งแรกครั้งแรก
อ๋อ ครับ
โอ
นี่
้
อันนี้ใส่สามนิ้ว
อ่าโอเค
เดี๋ยวปลากดยังให้เดียวออก
หาเงียงก่อน หาเงียงมันก่อน
ใส่ใส่สูตรเก่าเนาะมันไอ้หัวรุดก็ยัง
อืมเพราะว่ามันมันเป็นมันเป็นคือใบเลื่อยนะ
ว่าอย่ามันหัวรุดก็ยังเออนี่
ตัวนี้บรรยากาศดีกว่าเนาะ เนาะ
เออเดี๋ยวนะ เสาเสาเขาต้องระวัง ปลานี่จับบ่ระวังครับเคลื่อนแล้วก็ปลาดุก
เดี๋ยว
อืมเคลื่อนแล้วก็ปลาดุก
ไปปรากฏ
นี่ปลากด
อืม
ฮะ
เดี๋ยวได้ปลาสบายแท้
ปลาสวายโอ้โห ลองกันเลย
อืม ได้ปลากดแล้วได้ปลาสบาย
นี่แหไม้ครับรู้สึกว่ามันจะเงาก็ตัวเก่า ตัวเก่ามันขาด ปลาสวายทั้งขาดแล้ว ก็เลยมองแหไม้มาเลย ทางที่ ฟังดูว่าฟังดู
ยอดโอ้
ปลาก็ชุดแต่ว่าเขา
เออ
เออเดี๋ยวนอนไว้สั่นเออเดี๋ยว เอา เบิ่งรอบนี้เบิ่งรอบนี้ มันก็เป็นแก่งว่ะบ่มืดก็ยังมือนั้น
เฮ้ย อืม
มือนั้นมืดกว่านี้
เอา แมน เดี๋ยว
ไปบ่ได้วะ
เออ
บ่ดิ้นจะโผล่
เอ๊บ
บ่ดิ้นเลยเสา
เอ๊บ เอ๊บ
โอ
โอ้ถือถือ
้ เอ้
ถืออยู่
เอ้
ฮะเอาไปถือวะ
ได้อยู่ไส
อืม
บ่เห็น
มาต้องว่านห่างๆนะ ฮะมุมพุ่นมุมพุ่นมุมรับไปสลับมานะ มาตั้งแต่ไกลเนาะ
เดี๋ยวอย่าไปพูดเลยกัน
เอา ได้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 
เอานอนเลยนอนไปกันแล้ว
โอเคสวัสดตุ้ม
โอ้บาด
โอ้
เออเฮ้ยดีอยู่นี่เฮ้ยดีอยู่ แต่ว่าเอ็นบ่พันกัน
ตึกวะ
ซัวคือบ่ดิน ปกติติดปามกินตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเลย
อืม
บ่ดินเลยเสาบ่ดินเสา
อ๋อ ก็เป็นจังซั่น
แล้วก็ฟังอยู่เขาต้องย้ายฟังเหรอ
เอาถุงไว้นี่กัน
ถามฟังเขา โอ้พันกัน เรือ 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 ที่
ตัว แจ้งแจ้งแจ้งเขา
น้ำมันลึก
อืมนี่ยังดิน
บ่เสือเสือก บ่ดิน บ่ดินบ่ยัง เงียบ ได้อยู่ฟังเดียวเลยล่ะ ป่าน่ะ
มันล่มบ่
บ่ ป่าไปทางเดียวกัน ไปทางเดียวกันเสา ได้อยู่ฟังเดียวนะไปทางนี้ แล้วก็เห็นมันขึ้นเลยเมื่อไหร่เห็นมันขึ้นเลย นี่มันเป็นเงียบ
ซุบ เออ
ปานบ่สุดเลยว่ะ ปล่อยลงสุดบ่ล่ะ
พอผักตบอยู่พุ่นหมด อยู่ข้างหน้า
โอ้แสดงว่ามันไปอยู่พักตบเบิดเลย
อืม
ป่ามันอยู่ไกลพักตบมาก คิดว่าเห็นไหม
อืม
บ่จักโตเลย
เอาไต่สะพานบ่
เฮ้ย
อืม
อ่าวานตรงสะพาน โอ้ เงียบแค่
ชอบโอ
โยนไก่ลงด้วย
้
เงียบแค่ บาดนี้เลย เงียบอีหลีว่าเขา เงียบกริบเลยบ่เห็นอิหยังเขาเขาก็บ่เห็นเลย บ่เห็นดงเห็นดินหยังเลย
นะ เอาฟังพุ่นเป็นหยังผักตบบ่
นะ เออครับผม
นะ
นิดเดียวไม่นั่นแหละ
อืมไป
เดี๋ยวฝูงอยู่ห้อง ว่านใกล้พักตบบ่ห้อง
แม่นๆ เพราะว่า แต่ก่อน เอา
เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้ก่อนเอาปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน
เอาน้องโทรมา
ปิดคลิปก่อนเฮ้ย